ภายหลังที่ป้าแต๋นจะถูกแจ้งข้อหาวันนี้ค่ะ แม่จะมีความรู้สึกยังไงกับป้าแต๋นหรือเราจะยังเป็นพี่น้องกันหรือผิดก็ว่าไปตามผิด
ผิดก็ว่าไปตามผิดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎหมายคุ้มครองแต่ละคน เรามีสิทธิ์ที่จะ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราทุกๆคนค่ะ พ่อกับแม่กับดิ้งก็ พิสูจน์ตัวเองมาแล้วช่วงแรกๆ 3-4 เดือนแรกๆนี่คือหนักมากๆแต่เราไม่ได้เรียกร้องให้สื่อตามเราไปที่สถานีตำรวจไม่ได้มีบริการดที่มารุมล้อม ซึ่งพวกเราไปทุกวัน ไปพบตำรวจทุกวัน เดือนแรก2 เดือนแรกนี่คือทุกวัน แต่ว่าหลังจากนั้นก็เกือบทุกวันคือจนประมาณ3 เดือนแน่นๆเลยค่ะ แต่พวกเราไม่ได้มีบริการรุมล้อมหรือว่ามีบริวารคอยถ่าย ติดตามตามติดชีวิต เราไม่ได้มี คนที่จะสื่อให้สังคมรู้ว่าเนี่ยนะวันนี้สาวิตรีไปพบตำรวจตั้งแต่8 โมงเช้ายันบ่าย 2หรือว่าไปตั้งแต่10 โมงยัน2 ทุ่ม เราไม่ได้สื่อออกมาเลย แม่คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นนะคะ
อืมค่ะและยังโกรธเขาอยู่ไหมคะ
โกรธเหรอ แม่ตัดความรู้สึกส่วนตัวโกรธเกลียดออกไป ให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าผิดหรือเปล่า บริสุทธิ์หรือเปล่ามากกว่า ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะส่วนความรู้สึกส่วนตัวก็แยกออกอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือเขากล่าวหาว่าทางป้าแต๋นเนี่ยไปช่วยเคลื่อนย้ายศพนะครับเอาศพไปไว้บนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เขาอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ทางตำรวจเขาแจ้งครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาพอมีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ครับอันนี้คือข้อเท็จจริงข้อหาที่เขาแจ้งมาครับ
อย่างวันนี้เขาเปิดหลักฐานไหมเขามีเส้นผมเส้นขนหรือว่าเขามีอะไรมาบอกเราไหมครับ
เขาไม่บอกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นความลับในคดีครับผมไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลครับผมครับ
ลุงพลสบายใจขึ้นไหมครับวันนี้สบายใจไปเปลาะหนึ่งก่อน
ป้าแต๋นเป็นไงครับสบายใจขึ้นหรือยังครับป้าครับ
ก็ ตราบใดที่เรายังมีคดีอยู่เราคงไม่สบายใจนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ไปตามกระบวนการเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปฏิเสธ แล้วก็ ตั้งสติแล้วก็สู้แล้วก็ทำงาน
บอกป้าแต๋นพักผ่อนเยอะๆครับนอนไม่ค่อยหลับ
มีอะไรจะฝากไปถึงใครไหมครับป้าแต๋นครับ
ก็ ไม่ฝากดีกว่าค่ะคิดว่าเขาคงดูอยู่ ค่ะขอบคุณค่ะป้าแต๋นทานข้าวเที่ยงกันได้แล้ว เดี๋ยวก่อนละ
ทนายครับยังไม่เสร็จเหรอครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับกำลังจะกลับแล้วครับ
ตกลงนี่ ได้ให้การอะไรบ้างที่พอจะเปิดเผยได้ครับ
ก็ให้การปฏิเสธนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า เราก็เคยให้การให้ปากคำในฐานะพยานมาตลอดนะครับก็ถือเอาคำให้การในตอนนั้นเป็นพยานหลักฐานครับผม
เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปฏิเสธ แล้วก็ ตั้งสติแล้วก็สู้แล้วก็ทนาย
ก็บอกป้าแตนพักผ่อนเยอะๆครับนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ มีอะไรจะฝากไปถึงใครไหมครับป้าแตนครับ
บ้านค่ะ บ้านกันค่ะ ได้จ้ะได้
โชคดีครับโชคดีครับ
แม่ไปแล้ว
ป้าจะฝากอะไรถึง
กลับบ้านเรานะ
FC ส่งกำลังใจมาหน่อยเด้อส่งกำลังใจมาให้ป้าหน่อยนะครับ ส่งกำลังใจหัวใจสีเขียวมาหน่อยนะครับ หัวใจสีชมพู หัวใจสีแดงนะครับส่งมานะครับ ส่งหัวใจมารัวๆนะครับ
ส่งกำลังใจให้กับป้าแตนด้วยกันนะครับทุกคนครับ
อ้าวแล้วขากลับได้หายไปไหนหมดแล้วตายไปแล้วเหรอโอ้ขึ้นรถเหรอ ขึ้นพี่แล้วขึ้นพุ่น พอแล้วเรามือน้ำไฟป่ะ เอ้ย ตามหาผู้โดยสารหายไปใส่ถนัด
ครับ